สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นายไทยเกษตรมาทำคลิปกินข้าวนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จะทำคลิปอะไร เราก็เลยมาทำคลิปกินข้าวนะคะ ทุกคน
ลมบนสร้างไม่กลัว
ทุกคนวันนี้นายไทยเกษตรเลี้ยงง่ายค่ะทุกคนนี่แกงส้มนะคะ ทุกคนแกงส้มดอกแคจากต้นเรานะทุกคน ปลาทูมันนะทุกคนทอดบีบมะนาวนะ หั่นหอมโรยพริกนะคะ ทุกคนบีบมะนาวนะบนตัวปลาอร่อยค่ะทุกคนกินกับแกงส้มนะคะ ทุกคนอ๋ออันนี้ก็จะเป็น กุ้งนะ กุ้งที่เราซื้อมาแล้วมันแบบ มันจะหมดอายุฟาร์มนะทุกคนไทยเกษตรก็เลยเอามาทอดแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคน แมลงวันบ้านนี้ไม่กลัวนะทุกคนขนาดแกงมาแล้วร้อนเลยมันยังไม่กลัวนะ <laughs> นะคะทุกคน อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อันนี้ให้นายไทยเกษตรไปเก็บนะคะ ทุกคนดอกแค เก็บมาได้ถ้วยเดียวนะทุกคน เก็บมาได้ถ้วยเดียว <laughs> แล้วก็แกง เราใช้ แกงใส่เนื้อกุ้งนะทุกคนตำโขลกกุ้ง ให้ละเอียดแล้วก็มาแกงนะทุกคนเพราะว่าไปตามหาปลาป่องไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าไทยเกษตรชอบกินแกงส้มใส่ปลากระป๋องนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ทำงานนะคะ ทุกคนทำงานยังไม่เสร็จเนาะ ในไทยเกษตรก็จะรีบกินข้าวนะทุกคนแล้วก็ไปทำงานในไร่ต่อนะคะ ทุกคน แบบเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนตกแบบ เยอะนะ เละหมดเลยนะคะ ทุกคนในไร่เราต้องไปทำงานกัน ในไทยเกษตรเขาจะไปปักไม้หลักนะคะ ทุกคน นี่คนเลี้ยงง่ายนะคะ ทุกคน ทำอะไรก็กินนะ กินหมดทุกอย่างนะคะ ทุกคนที่ทำให้กินเนาะ ทุกคนคะตอนนี้นายไทยเกษตรก็อยากจะหาหน่อไม้แย่แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าฝนเริ่มตกเนาะนายไทยเกษตรพันดงกอลวกก็จะบอกว่าโอ้หน่อไม้ไม่เห็นเกิดสักทีนะคะ ทุกคน ปีนี้นายไทยเกษตรจะหาหน่อไม้มาดองนะทุกคนบอกว่าจะดองไว้สัก20 ขวดนะ เอาไว้เฉพาะกินนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดองขายนะคะ ทุกคนเราดองไว้กินอย่างเดียวนะคะเมื่อปีที่แล้วนี้เราดองไว้กี่ขวดนะ
5 ขวด6 ขวด
กะไว้กิน2-3 เดือนจะกินสักครั้งนะทุกคนแต่มันไม่พอกินค่ะทุกคนตอนนี้ซื้อกินหลายขวดแล้วปีนี้ไทยเกษตรคิดว่าจะทำไว้สัก20 ถึง 30 ขวดนะทุกคนอ๋อแล้วแต่ว่าเราจะหาหน่อไม้ มีเวลานะทุกคนมีเวลาหาหน่อไม้หรือเปล่านะคะ
ไฟป่า ไฟป่า
ทุกคน นายไทยเกษตรบอกว่าจะไปหาหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ ทุกคน จะเอาหน่อไม้ไผ่ป่ามาทำด้วยเนาะแต่ว่าหน่อไม้ไผ่ป่ามันกินสู้หน่อไม้ลวกป่าไม่ได้นะคะ ทุกคนหน่อไม้ ลวกป่าโดยแท้เนาะมันอร่อยกว่าหน่อไม้หวานหรือว่าหน่อไม้ ไข่นะทุกคนเอาไผ่ป่าอะมันดีตรงที่มันไม่เน่านะคะ ทุกคน ถ้าดองหน่อไม้ไผ่ป่าคือมันไม่เน่า แต่ว่าความอร่อยมันสู้หน่อไม้ลวกไม่ได้นะคะ ทุกคนลวกป่าแท้นะทุกคน ไม่ใช่ลวกหวานนะไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่หน่อไม้หวานนะคะ ทุกคน เขาเรียกหน่อไม้ลวกอะไรหน่อไม้อะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนแต่ว่าไทยเกษตรเรียกตามภาษาชาวบ้านของไทยเกษตรนะคะ ทุกคนว่าหน่อไม้ลวกป่านะคะทุกคน หน่อไม้ลวกป่ามันมีรสชาติที่ออกจากขมติดปลายนะทุกคนแต่ว่ามันอร่อยนะทุกคน มันมีรสชาติอ่ะมันไม่ใช่แบบออกหวานอย่างเดียวนะคะ ทุกคนหน่อไม้ที่เราปลูกมันออกหวานเนอะแต่ว่าหน่อไม้ลวกมันมีแบบรสชาติที่อร่อยนะคะ ทุกคนบอกอธิบายไม่ถูกนะทุกคน
คืน อร่อย
มันจะออกขมๆคืนๆยังไงบอกมันถูกว่า แต่ว่ามันอร่อยอ่ะเวลาเราเอามาต้มจิ้มน้ำพริกนะทุกคนหรือว่าเอามาทำแกงทำอะไรทำพวกแกงยะนางอะไรเงี้ยมันอร่อยค่ะทุกคนต้มจิ้มน้ำพริกเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนอร่อย ก็เบื่อนะคะ ทุกคนไอ้ฝูงบินต่ำเนี่ย <laughs> กินได้นะจะจับทอดเลยทุกคน เยอะมาก ปลาอร่อยไหมเนี่ย ปลาอร่อยไหมอ่ะ
อืมอร่อยดิ ปลามัน
กิน ยังเหลืออีกตัวนึง ไม่ได้ทอดหมดเพราะว่าเดี๋ยว ถ้ามันเหลือแล้วมันชืดนะทุกคนมันไม่อร่อยต้องทอดกินทีละตัวเนาะ ไทยเกษตรซื้อมาในราคาตัวละ30 บาทนะคะ ทุกคนตัวอ้วนใช่ไหม ตัวอ้วน รู้จะทำไงกับฝูงบินต่ำนะคะ ทุกคน <laughs> มันเยอะนะคะ ทุกคน ดอกแคไทยเกษตรก็แกงมันทั้งเกสรนะทุกคนมันก็จะออกขมๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าอร่อย ไม่อยากแกะออกนะเพราะว่าเราต้องการ ยาของดอกแคนะทุกคน <laughs> กินแล้วเป็นยาระบายอย่างดีนะคะ ทุกคนตีลมตีอะไรนะคะ ทุกคนอร่อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ขมมากนะคะ ทุกคนดอกแค มันก็จะมีแบบขมปลายๆเนาะ
ขมจืด
ไทยเกษตรจะใช้ตรงนี้เป็น location ในการถ่ายทำทุกๆอย่างนะคะ ทุกคนเพราะว่า โต๊ะเราก็มีทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อย มันไม่เหมือน ในการถ่ายทุกอย่างนะคะ ทุกคนไทยเกษตรก็จะเน้นตรงนี้นะทุกคนเพราะตรงนี้ เรียกแขกนะคะ ทุกคน <laughs> จะมีคำถามมากมายนะทำไมถึงกินข้าวตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น อะไรแบบ สร้างคอนเทนต์นะคะ ทุกคน แล้วตรงนี้มันก็สบายด้วย ทุกคนมันโล่งเนาะ ที่เรากินตรงนู้นมันไม่โล่งนะคะ ทุกคนมันอยู่ข้างในมันก็จะมืดๆ ขอบคุณนะคะ ทุกคนตอนนี้นายไทยเกษตรก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะนายไทยเกษตรจะไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนก็ ถึงตาของไทยเกษตรผู้หญิงนะคะ ทุกคนกินแล้วนะคะ ทุกคน